สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตานะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องจำไม่ยากอักษรนำนะคะ ซึ่งเราเรียนผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ จะมีทั้งอนำหอนำใช่ไหมคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนอักษรนำที่เป็นสองพยางค์นะคะ นักเรียนก็จะเป็นอักษรนำที่อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว แล้วก็อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ก็จะเป็นหลักการจำนะคะก็คือพยางค์หน้าอะบวกพยางค์หลังก็คือหอนำนะคะ อ่ะอักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อย่างเช่นคำว่าตลาด จมูก ปลอดนะคะ อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวก็อย่างเช่น ถนน ขยะ ฉลามนะคะ ถนนก็คือถอถุงอยู่ในอักษรสูง อ่า แล้วก็นอหนูเป็นอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ อันนี้ก็คืออักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว อ่า เดี๋ยวจะสรุปให้อีกทีนะคะนักเรียน อักษรนำพยางค์เดียวก็คือ หอนำ หอนำอักษรต่ำเดี่ยว เช่น แหวน ใหญ่ หม้อนะคะ ส่วนอนำก็จะมีอยู่สี่คำ เช่น อย่า อยู่ อย่าง อยากนะคะ ต่อไปก็เป็นอักษรนำสองพยางค์ค่ะ สองพยางค์นะคะ อักษรสูงหรืออักษรกลางนำต่ำเดี่ยวนะคะ ใช้สระเดียวกัน พยางค์หน้าอะบวกพยางค์หลังก็คือหอนำค่ะ พยางค์หน้าออกเสียงอะนะคะ พยางค์หลังก็จะเป็นออกเสียงหอนำค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ